แล้ว นะครับดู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 เอา คุณดูเอาชายใหญ่นะ นี่คือการดูแลดีนะจากพี่ควานหลายๆคนสลับผลัดเปลี่ยนกันมานะครับอ่า เพราะฉะนั้นมีขนมข้าวต้มมีเครื่องดื่มน้ำดื่มเอามานะให้เผื่อพี่ควานกันด้วยนะครับเผื่อพี่ควานกันด้วยดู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  ดู ดู และส่วนหญิงเล็กนี่ดูดู ดู โอกาสดีที่หญิงเล็กอ้อนแม่ นะครับโอกาสดีที่หญิงเล็กอ้อนแม่ ไอ้เจ้านี้ก็เป็นควานจิ๋วอีกคนหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์น้องให้นะฮะ อันนี้ก็เป็นควานจิ๋วอีกคนหนึ่งที่เก่งมากด้วย นะครับ อ่าเพื่อนๆอาจจะได้ยินอาจจะไม่เห็นนะผมไปดูคลิปเอาเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้นะครับ นี่ส่วนส่วนส่วนนี้ก็ กินนมแล้ว อ่าดูดู อ่า <laughs> น่ารักมากเลยนะ เออพายมิ่งขวัญชื่อนี้เพราะมากใช่ครับแม่จิ๋ว <laughs> พายมิ่งขวัญอ่าหรือว่าน้องรถถังนะครับ พระท่านท่านตั้งให้นะครับพระท่านตั้งให้นะครับ วัดอะไรนะผมลืมซะอีกแล้วนะ เจ้าคุณเนี่ยเป็นเจ้าคุณเนี่ยแหละนะครับตั้งตั้งให้ คุณคุณดูหญิงเล็กนะ คุณดูหญิงเล็กกินนมหญิงเล็กหญิงเล็กรอโอกาสนี้มานานแล้วหญิงเล็กกินนมในขณะที่ชายใหญ่ดู <laughs> ชายใหญ่ ชายใหญ่ยังไม่รู้หญิงเล็กกินนมถ้ารู้เนี่ยไปแล้วดู <laughs> โอ้ย นะ นะ ใครอยากดูเดี๋ยวไปดูในคลิป <laughs> ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้อยู่นะดูหญิงเล็กด้วยดูหญิงเล็กด้วย นะ
จับไม่ได้ขา
เออ ชายใหญ่ล้มแผะล้มแผะเลยดูช่องตั้มผู้ก่อการดีนะครับจะลงคลิป นะครับส่วนคลิปช็อตก็จะลงตั้มคนรักช้างนะครับ เราไปถ่ายช้างทุกที่นะไม่เคยไปวุ่นวายขอเงินขออะไรเขานะ แม้กระทั่ง ไปไลฟ์สดรีสอร์ทเนี่ยเขาให้ตังค์ก็ไม่เอานะครับไม่เอานะฮะเราไม่ใช่รวยนะ แต่เรา เราไปนอนเราไปพักเนี่ยนะครับแล้วพอเขารู้เราเป็นยูทูบเบอร์นะ เราไปถ่ายเขาฟรีๆอ่ะนะไปถ่ายเขาฟรีๆนะครับ เราเอาเพื่อนนะเพราะว่าวันวันดึงเราต้องผ่านอีกอะนะเราก็ต้องผ่านอีกนะครับเออเราอาจจะได้บริการดีก็ได้นี่คือหลักการเลยนะ นะครับการหาเพื่อน